สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเจมวิศราแพรเจริญชัย ในหน่วยการเรียนรู้งานช่าง วิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการซ่อมแซมพัดลมและก๊อกน้ำ ในเรื่องนี้นะคะจะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ในมาตรฐานง หนึ่งจุดหนึ่ง และตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ในจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการซ่อมแซมพัดลมหรือก๊อกน้ำที่ชำรุดได้ สอง ปฏิบัติการซ่อมแซมพัดลมหรือก๊อกน้ำที่ชำรุดภายในบ้านหรือโรงเรียนนะคะ สาม เห็นความสำคัญของหลักการซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะ ไหนนักเรียนลองมาสำรวจนะคะ ส่วนประกอบของพัดลมนะคะว่ามีอะไรบ้าง ดูจากในภาพก็ได้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ตอบเลยลูก อ่า มีมอเตอร์นะคะ มีใบพัดนะคะ มีฝาครอบมอเตอร์ มีอะไรคะ อ่า มีปุ่มนะคะ หรือว่าสวิตช์ควบคุมการทำงาน มีตะแกรงหน้าและหลังนะคะ แล้วก็ปลั๊กไฟ โอเคค่ะ ต่อมานะคะในภาพหมายเลขหนึ่งนะคะ มอเตอร์พัดลม นักเรียนคิดว่ามีหน้าที่ทำอะไรลูก อืม มอเตอร์นะคะก็จะมีหน้าที่ส่งกำลังหมุนนะคะ ในระดับความเร็วต่างๆนะคะ ตามความเร็วที่เราเลือกนะคะ อ่า ต่อไปจากภาพนะคะในหมายเลขสอง สวิตช์ควบคุมการทำงานนะคะ มีหน้าที่อะไร อันนี้ง่ายมากลูก อ่า บอกว่าไว้เปิดปิด ก็คือการตัดต่อกระแสไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับระดับความเร็วของมอเตอร์ตามที่เราต้องการ ต่อมานะคะในภาพเลย จากภาพหมายเลขสามนะคะ ใบพัดมีหน้าที่อะไรคะ อ่า บางคนบอกให้ความเย็น ใบพัดนะคะก็จะใช้ดูดอากาศนะคะ จากด้านหลังนะคะ แล้วก็เป่าออกไปด้านหน้านะคะ เกิดความเย็นเกิดลมให้กับเรานะคะ ต่อมาเลย ดูในภาพหมายเลขสี่นะคะ ตะแกรงหลังและหน้ามีหน้าที่อะไร อ่า เก่งมากค่ะ มีหน้าที่ครอบนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะคะ กับผู้ใช้ ไม่ให้อวัยวะถูกหรือว่าไปสัมผัสกับใบพัดได้นะคะ ต่อไปเลยเราดูภาพนะคะ ที่หมายเลขห้าเลย ปลั๊กไฟมีหน้าที่อะไรคะ อ่าเก่งมากค่ะ ปลั๊กไฟมีหน้าที่ให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้าพัดลมนะคะ เพื่อให้พัดลมนั้นทำงานได้ค่ะ ต่อมาในภาพนะคะ หมายเลขหก ฝาครอบมอเตอร์มีหน้าที่อะไรคะ อ่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ก็เอาไว้ครอบมอเตอร์นั่นเองค่ะ นักเรียนลองคิดนะคะว่าพัดลมที่บ้านของนักเรียนเคยมีลักษณะการชำรุดนะคะ แบบใดบ้างลูกลองคิดเลย ตอบเลยค่ะอ่าอย่างแรกเลยที่เราเจอบ่อยๆ ก็คือสวิตช์กดไม่ติดนะคะ อย่างที่สองก็คือตัวสายไฟของพัดลมใช่ไหมลูกสายไฟฟ้าเกิดการชำรุดนะคะ แล้วนักเรียนหรือผู้ปกครองใช้วิธีการซ่อมแซมปัญหานี้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เราก็จะต้องตรวจสอบนะคะ แล้วก็แก้ไขตรงบริเวณที่ชำรุดค่ะ ต่อมานะคะให้นักเรียนนะคะ ลองวิเคราะห์สาเหตุการชำรุดของพัดลมนะคะ โดยที่ให้เขียนนะคะ ผลที่เกิดขึ้นและเสนอแนวทางแก้ปัญหาในแบบแผนภาพของความคิดเลยค่ะ อ่ะ เรามาลองดูกันเลยนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือพัดลมชำรุดใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูว่ามีสาเหตุอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือวัสดุเสื่อมสภาพ ใช้งานไม่ถูกวิธี ผลที่เกิดขึ้นนะคะ พัดลมก็ไม่สามารถทำงานได้ค่ะ ดังนั้นแนวทางการแก้ปัญหานะคะ เราก็จะต้องซ่อมแซมตามลักษณะของการชำรุดค่ะ เรามาร่วมกันคิดนะคะว่าในการซ่อมแซมพัดลม ใช้อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้อะไรบ้างค่ะ เหมือนเดิมเลยลูกลองคิดดีๆว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรอ่าอย่างแรกเลยเราจะใช้ไขควงปากแฉกนะคะ แล้วก็ใช้มีดปอกสายไฟฟ้าหรือคีมปอกสายไฟฟ้าก็ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ถ้าเต้าเสียบเสียเราก็ใช้เต้าเสียบนะคะมาเปลี่ยน ต่อมานะคะเราจะมาร่วมกันวิเคราะห์ขั้นตอนการซ่อมแซมพัดลม โดยใช้หลักการซ่อมแซมนะคะ ตามภาพเลย จากภาพนะคะ หมายเลขหนึ่งเต้าเสียบชำรุดนะคะ เราควรทำอย่างไร เราก็จะต้องตัดเต้าเสียบออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเต้าเสียบใหม่เข้าไปแทนค่ะ ต่อมาเลยดูที่หมายเลขสองนะคะ สายไฟฟ้าภายในขาดเราควรทำอย่างไรคะ อันนี้ง่ายมากเลย ถ้าขาดเราก็เปลี่ยนสายไฟฟ้าใหม่เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาร่วมกันวิเคราะห์นะคะ ขั้นตอนการซ่อมแซมพัดลม โดยใช้หลักการซ่อมแซมต่อนะคะ ในหมายเลขสามเลยลูก หมายเลขสามนะคะ สายไฟฟ้าภายในสวิตช์ควบคุมการทำงานขาดเราควรทำอย่างไร อ่า เราก็จะต้องเปลี่ยนสายไฟฟ้าใหม่ค่ะ แล้วก็มาดูที่หมายเลขสี่เลยค่ะ ที่เป็นแกนพัดลมนะคะ หมายเลขสี่ถ้าเกิดมีด้ายพันนะคะ เราควรทำอย่างไรคะ อ่าเราก็ต้องกดหยุดนะคะ การทำงานของพัดลมก่อน แล้วเราก็ถอดตะแกรงหน้าออกนะคะ ค่อยๆหมุนใบพัดออก ดึงเศษด้ายนะคะ ออกจากตัวใบพัด แล้วก็ทำการประกอบใบพัดและตะแกรงหน้ากลับเข้าไปที่เดิมค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูภาพกันบ้าง นั่นก็คือก๊อกน้ำนะคะ นักเรียนเคยพบปัญหาใดเกี่ยวกับก๊อกน้ำบ้างคะ ตอบเลยลูกอ่าปัญหาหลักๆเลยก็คือก๊อกน้ำรั่วซึมนะคะ กับปัญหาที่สองก็คือน้ำไม่ไหลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองคิดวิเคราะห์เหมือนเดิมเลยว่าสาเหตุของก๊อกน้ำรั่วซึมนะคะ โดยที่เราเขียนผลที่จะเกิดขึ้น และเสนอแนวทางแก้ปัญหาในแบบภาพความคิดนะคะ ลองดูเลยค่ะ อ่ะ ปัญหาก๊อกน้ำรั่วซึมนะคะ สาเหตุก็จะมีอย่างแรกเลย แหวนพันเกลียวเสื่อมคุณภาพนะคะ แล้วก็อย่างถัดมาก็จะเป็นแหวนยางเสื่อมคุณภาพ ผลที่เกิดขึ้นนะคะก็คือน้ำรั่วซึมนะคะ แล้วก็ก๊อกน้ำไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แนวทางการแก้ปัญหาก็คือซ่อมแซมตามลักษณะการชำรุดค่ะ อ่า เรามาช่วยกันคิดนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมก๊อกน้ำมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือไขควงปากแบนนะคะ แหวนยางใหม่ ประแจเลื่อนนะคะ หรือว่าคีมล็อก เทปพันเกลียวนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันเก่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันวิเคราะห์ภาพต่อไปนี้นะคะ แล้วก็เขียนขั้นตอนการซ่อมแซมก๊อกน้ำที่มีการรั่วซึมในรูปแบบแผนภาพความคิดนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ อ่ะ ปัญหาเมื่อกี้นี้แผนภาพที่คุณครูได้พูดไปนะคะ ก็คือในเรื่องของสาเหตุแหวนพันเกลียวเสื่อมคุณภาพนะคะ แหวนยางเสื่อมคุณภาพ ทำให้เกิดปัญหาก๊อกน้ำรั่วซึม ผลที่ตามมาก็คือก๊อกน้ำไม่สามารถใช้งานได้ใช่ไหมคะ แนวทางการแก้ปัญหาก็คือเราจะต้องซ่อมแซมตามลักษณะการชำรุดเหมือนกับแผนภาพความคิดของสไลด์ที่แล้วนะคะ แล้วเรามาดูที่ขั้นตอนเลยค่ะ อย่างแรกเลยเราจะต้องปิดวาล์วน้ำก่อนนะคะ ในขั้นแรก แล้วใช้ประแจเลื่อนนะคะ หรือว่าคีมล็อก ถอดก๊อกน้ำโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ไขควงปากแบน ค่อยๆแซะเทปพันเกลียวอันเก่าออกให้หมดนะคะ รวมถึงนำแหวนยางออกมาด้วยนะคะ ขั้นที่สาม เราจะใช้เทปพันเกลียวอันใหม่พันหัวเกลียวก๊อกน้ำจนมันตื้นขึ้นนะคะ แล้วเราก็ดึงเทปให้ขาด ขั้นที่สี่นะคะ เรานำแหวนยางอันใหม่เปลี่ยนแทนอันเก่า โดยใช้นิ้วกดลงไปที่เทปพันเกลียวนะคะ เพื่อให้ติดแน่นเข้าไปกับเกลียว แล้วก็จะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำรั่วออกมานะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราใช้แปรงสีฟันเก่ามาขัดทำความสะอาดที่บริเวณท่อนะคะ แล้วก็นำก๊อกน้ำมาประกอบเข้ากับที่เดิมนะคะ โดยขันตามเข็มนาฬิกาให้แน่น ถ้าก๊อกน้ำไม่ตรงนะคะ เราก็จะต้องหยุดขัน แล้วก็ถอดก๊อกน้ำออก ดึงเทปออกนะคะ เริ่มพันเกลียวใหม่ โดยที่จะต้องดึงให้ตึงเพื่อให้เทปพันเกลียวนั้นลงกับช่องเกลียวของก๊อกน้ำได้พอดีค่ะ ต่อมานะคะ เรามาร่วมกันทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำการสำรวจพัดลมและก๊อกน้ำภายในบ้านหรือว่าโรงเรียนว่ามีสภาพการใช้งานปกติหรือไม่ แล้ววางแผนออกแบบจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการเปลี่ยนและซ่อมแซม บันทึกภาพหรือวิดีโอสภาพก่อนการซ่อมแซม จากนั้นให้เรานะคะทำการเปลี่ยนและซ่อมแซมเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตรวจสอบผลงานให้เรียบร้อย แล้วก็บันทึกภาพหรือวิดีโอผลการซ่อมแซมที่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาพวกเรานะคะ ไปทำกิจกรรมนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ไปสำรวจนะคะ แล้วก็ซ่อมแซม พัดลมและก๊อกน้ำภายในบ้านหรือว่าโรงเรียนกันแล้ว เด็กๆลองช่วยกันสรุปความรู้กันนะคะ พัดลมนะคะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์เป็นส่วนส่งกำลังนะคะ งานให้กับตัวพัดลมได้ทำงาน ส่วนก๊อกน้ำนะคะก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญที่มีหน้าที่บังคับให้น้ำไหลออกมาตามปริมาณที่ต้องการใช้นะคะ ปัญหาของก๊อกน้ำส่วนมากเลยจะอยู่ที่วาล์วเปิดปิดนะคะ เทปพันเกลียว แล้วก็แหวนยางเสื่อมสภาพ ที่จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้น้ำรั่วซึมออกมานะคะ ดังนั้นแล้วการซ่อมแซมนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ควรที่จะศึกษาขั้นตอนการซ่อมแซม แล้วก็ทำด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในการซ่อมแซมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราลองนำเสนอนะคะ ภาพหรือวิดีโอการซ่อมแซมพัดลมและก๊อกน้ำที่ได้ปฏิบัติ พร้อมกับอธิบายวิธีการปัญหาที่พบและวิธีการแก้ไขนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆในชั้นเรียนได้เลยค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ได้นำเสนอผลงานของพวกเราไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการซ่อมแซมพัดลมและก๊อกน้ำภายในบ้านหรือโรงเรียนนะคะ เพื่อช่วยแก้ปัญหา และซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ให้สามารถกลับมาใช้งานต่อไปได้ และเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ หลังจากนั้นเรานำภาพหรือวิดีโอที่เราทำแล้วเนาะไปเผยแพร่ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ แก่ผู้ที่สนใจต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้กันในเรื่องของการซ่อมแซมพัดลมและก๊อกน้ำนะคะ เด็กๆสามารถนำความรู้นะคะไปปรับใช้ในบ้านได้หรือว่าในชุมชนในโรงเรียนของเราได้นะคะ เพื่อที่จะได้ประหยัดนะคะ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมที่จะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะมาร่วมเรียนรู้กันในเรื่องอะไร เด็กๆอย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ